1,922 เพชรนะผู้ชมครับหมดตู้คือ 1,922 เพชรนั่นเองไม่
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
จะเจอสวัสดีเด็กชายหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วผู้ชมครับนั่นคือ กิจกรรม อะไรไม่รู้ผู้ชมชุดแม่กาเลนมาผู้ชมว่าเป็นกิจกรรมหมุน8ทีการันตีของแรนะผู้ชมครับก็เราก็จะมาสุ่มกิจกรรมนี้กันนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผู้ชมรีวิวแล้วก็สุ่มให้ดูผู้ชม ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคผู้ชมกิจกรรมก็เข้ามาที่หน้านี้ผู้ชมนี่ครับ นี่เลยผู้ชมครับกิจกรรมนี้ผู้ชมมีของที่มาใหม่ผู้ชมอยู่2อย่างนะคือ ชุดนะผู้ชมครับเป็นชุดเหมือนชุดที่ร่วมกันออกแบบระหว่างนักแข่งรถนักทำรถนะผู้ชมแมคลาเรนนะผู้ชมกับฟรีไฟก็สวยนะผู้ชมก็คือผ้าปิดปากอะสวยแน่นอนแล้วก็ทรงผมใหม่ผู้ชมครับคือ ผมชอบทรงผมนะสวยดีเห็นป่ะมีผ้าคาดหัวผู้ชมแล้วก็ ปัดไปข้างผู้ชมกางเกง เสื้อก็มีความสวยงามมากผู้ชมครับ บอกเลยว่าสวยส่วนร่มชูชีพนี่เป็นของเก่าผู้ชมครับอันนี้สเก็ตบอร์ดใหม่ผู้ชมครับก็เป็นรูปทรงเหมือนยานรบผู้ชมครับคือ สวยมากมากในการออกแบบนี้ผู้ชมก็ กิจกรรมนี้ผู้ชมครับอยู่7วันเท่านั้นนะผู้ชมครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ ไม่มีเขียนเดี๋ยวพี่ไปอ่านให้ผู้ชมก็ การสุ่มผู้ชมจะเริ่มแต่9เพชร39เพชร79เพชร149เพชร249 319 500 419 599ผู้ชมครับ รวมทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เดี๋ยว เครื่องคิดเลขกับผู้ชมครับเดี๋ยวผมเอาเครื่องคิดเลขคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เริ่มต้นก็9เพชรแหละ9แล้วก็39บวก79บวก149บวก249บวก349บวก449บวก599 1,922 เพชรนะผู้ชมครับหมดตู้คือ 1,922 เพชรนั่นเองไม่ถึง 2,000 เพชรนะผู้ชมครับเหมาหมดตู้เลยสำหรับใครที่เป็นสายเหมาตู้ผู้ชมครับก็คือ มันมีคนบอกว่ามีโอกาสพี่ครับพี่ครับมันสุ่มครั้งเดียวได้พี่ครับ แต่โอกาสดีๆแบบนั้นไม่ค่อยมีกับพี่เท่าไหร่ผู้ชมครับคือแบบว่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับแต่ผมสุ่มครั้งเดียวไม่เคยได้ผู้ชม ก็ไม่ได้ เรามันสายเหมาตู้อยู่แล้วผู้ชมครับถ้าเกิดมันไม่ได้ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไรผู้ชมเราก็เหมาตู้ไปผู้ชม ตามระเบียบนะครับโอเคเลือกของ2ชิ้นที่เราไม่ต้องการ กดยืนยันไปผู้ชม เริ่ม9เพชร วิ่งมาอย่างนี้กะแล้วเชียออก ชิ้นส่วนความทรงจำ รู้ว่าล็อกนะแต่ว่าบางทีออกของดีๆหน่อยก็ได้บางทีนะ มาคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ <laughs> ล่มชูชีพ ครั้งต่อไปผมว่าหมาแน่ๆคุณผู้ชม คือของสเก็ตบอร์ดเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นของใหม่อะ นั่นไงหมาจริงด้วย มันล็อกคุณผู้ชมครับมันล็อกมากเลยคุณผู้ชมครับคือครั้งต่อไปก็คือจะเป็นกระเป๋าคุณผู้ชมที่ผมจะได้แล้วหลังจากนั้นก็จะได้สเก็ตบอร์ดแล้วถึงจะได้ชุดนี้คุณผู้ชมแล้วก็ เป็นตัวนี้คุณผู้ชมครับคือชุดนี้ก็สวยจริงๆเป็นชุดที่สวยมากคุณผู้ชมหน้ากากมันสวยคุณผู้ชม จริงๆตู้นี้มันคุ้มตรงนี้ว่าชุดเนี้ยคือผมว่าหน้ากากมันสวยอยู่นะผมมองอะหน้ากากอะ เห็นป่ะหน้ากากมันสวยดีหน้ากากตัวเนี้ย แล้วก็เสื้อคุณผู้ชมมีปีกนกบูย่ามั้งหลังคุณผู้ชมครับแล้วก็หัวคุณผู้ชม ก็ตู้นี้ถือว่าคุ้มอยู่นะในบรรดาตู้นี้คือจริงๆถ้าเกิดไม่ได้ชุดนี้ได้ชุดนี้ก็โอเคอยู่คุณผู้ชม แต่หลักอะชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดคุณผู้ชมครับในบรรดาตู้นี้ ก็สุ่มต่อไปก็จะได้ประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็ ไม่สุ่มเลยคุณผู้ชมครับเพชรไม่พอคุณผู้ชมครับโอเคนะ ก็กิจกรรมจะมาประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือเหมือนก็เป็นตู้สุ่ม8ทีแล้วก็เราสุ่มหมดตู้เราก็จะได้ของดีไปคุณผู้ชมครับก็คือว่า สุ่มหมดตู้ก็จะได้นี่คุณผู้ชมครับได้ชุดแล้วก็ได้เป็นสเก็ตบอร์ดถามว่าพี่ครับมันเป็นของ rare ไหมครับ อันนี้เป็นของ rare นะครับเมื่อหมดสัญญาแล้วจะไม่กลับเข้ามาขายเหมือนกับ พีชีพมหาไวร้ายแน่นอนผู้ชมเพราะว่าอันนั้นคือไม่ใช่ทรชนปล้นโลกคุณผู้ชมเพราะว่าอันนั้นน่ะคือแบบว่า เป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวคุณผู้ชมครับคือแบบว่าก็คือเหมือนกับว่ายังไงอะเรายังถือครองลิขสิทธิ์อยู่ก็เลยสามารถเอากลับมาขายได้บ่อยๆคุณผู้ชมเอากลับมาขายได้เรื่อยๆคุณผู้ชม ก็เลยว่าไม่ได้ออกไปสักทีคุณผู้ชมเราต้องเข้าใจด้วยคุณผู้ชมครับว่าเป็นการถือครองลิขสิทธิ์ระยะยาว นะครับมันจะมีการถือครองลิขสิทธิ์ระยะยาวกับระยะสั้นคุณผู้ชมครับถ้าเกิดถือครองลิขสิทธิ์ระยะยาวก็ จะอย่างที่เห็นคุณผู้ชมก็คือก็ว่าจะเอากลับเข้ามาขายได้อีกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ไปแล้วกิจกรรมสายฟรี มีหลายคนสงสัยคุณผู้ชมว่าเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนรถไม่ได้ทำมันล็อกครับพี่ คือรถพวกนี้มันจะมาก็ต่อเมื่อคือเหมือนกับว่ากิจกรรมมันมาแล้วน้องได้ต้องมีเท่านั้นถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ ส่วนรถคันนี้เป็นรถทดลองใช้คุณผู้ชมครับตรงนี้ก็เลยยังไม่เปิดคุณผู้ชมครับเราต้องรับรถก่อนใช่ไหมนะ เรารับรถไม่ได้เพราะรถยังไม่มาคุณผู้ชมก็เลยยังไม่สามารถใช้ได้แล้วก็ กิจกรรมสร้างรถผมว่าผมเอาลิงก์มาแปะให้มีคนกดให้ผมเอา มีคนกดให้ผมคนเดียวคุณผู้ชมเกือบ เสียใจ มีคนกดให้ผมคนเดียวคุณผู้ชมนึกว่าจะมีคนกดให้ผมเยอะกว่านี้นะก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณคนที่กดให้คุณผู้ชมครับ อันนี้อะไรเนี่ย นึกว่าจะมีคนกดให้ผมเยอะกว่านี้นะไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้เพราะผมยังไม่ค่อยได้เล่นนะคุณผู้ชมครับคือ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เลยหลังจากคือแบบ ท่านผู้ชมเป็นปะคือแบบพอขึ้นแดงแล้วรู้สึกเบื่อคุณผู้ชมก็คือแบบ มันไม่รู้จะเอาอะไรแล้วคุณผู้ชมครับคือมันแดงแล้วอะตรงนี้ก็แดงแล้วตรงนี้ก็แดงแล้วพี่ก็เลยแบบ ไม่รู้จะเล่นเอาอะไรคุณผู้ชมคือแบบก็เลยไม่เล่นเลยคุณผู้ชมคือ เอาจริงช่วงนี้ไม่เล่นเลย ตั้งแต่แดงไปแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยคุณผู้ชมครับคือ ไม่เล่นอีกเลย ไม่ได้เข้าเล่นเลยแม้แต่ตาเดียวคุณผู้ชมคือ เบื่อไปเลย Free Fire คือแบบไปหาเล่นเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นแล้วก็ไปดูซีรีส์บ้างอะไรบ้างคุณผู้ชม มันรู้สึกเบื่อๆคุณผู้ชมครับคือเวลาเบื่อๆคุณผู้ชมไปทำอะไรกันครับไปเล่นเกมไหนกันอยู่หรอครับหรือว่า ไปดูการ์ตูนดูอะไรกันอยู่หรอครับไหนคอมเมนต์บอกมาหน่อยซิว่า เวลาเบื่อเกม Free Fire แล้วเราไปทำอะไรกัน ปกติพี่ถ้าเกิดไม่แบบว่าหาดูเมะดูอะไรพี่ก็ ไปหาเกมอื่นเล่นครับไปลองเล่น PB ดูแป๊บหนึ่งช่วงนี้ก็คือว่า ก็สนุกดีแต่ว่า เสียอย่างเดียวครับเกม PB เหมือน macro จะเยอะไปหน่อยเดี๋ยวนี้คือเหมือนฟรีสไตล์คุณผู้ชมก็คือ ทั้ง macro ทั้งแบบ <laughs> แต่โปรไม่ค่อยมีนะพี่ไม่ค่อยเจอโปรในเกม PB นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าเจอ macro เยอะอยู่ ก็ยังแบบว่ามีโอกาสเจอแบบว่าคนที่เล่น macro อยู่คุณผู้ชมครับยังเยอะอยู่อย่านะครับ อย่าให้พี่ไปซื้อ macro มาเล่นบ้างนะครับแล้วจะรู้คุณผู้ชมว่าของจริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชมครับกิจกรรมเหลืออยู่60เพชรจริงๆพี่ก็อยากสุ่มอะไรให้ดูอยู่นะแต่ว่า มันไม่ค่อยมีอะไรพี่สุ่มเลย จะสุ่มปืนก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยคุณผู้ชมครับเลยไม่อยากสุ่มไว้นะเพราะว่าสุ่มไว้ก็ ไม่ให้เล่นอยู่ดี <laughs> ก็เลยว่าไม่ค่อยอยากสุ่มคุณผู้ชมเพราะว่าสุ่มปืนไปผมก็ไม่เล่น สุ่มชุดไปผมก็ไม่เล่นคุณผู้ชมครับหลักๆคือ ไม่รู้จะเล่นอะไรคุณผู้ชม ชิวๆไปคุณผู้ชมครับก็ว่า คลิปนี้น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยวันนี้วันที่ 8 พรุ่งนี้ pre-order แล้วเราจะรู้คุณผู้ชมว่าพรุ่งนี้สิทธิ์ขั้นสู่ซีซั่นหน้าจะเป็นอะไรคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าสิทธิ์ขั้นสู่ซีซั่นหน้าเราจะมีอะไรมาให้ลุ้นกันอีกคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับ ไปไหนวะ ฝันดีคุณผู้ชมครับ